ดีใจมากๆคนอุดรน่ารักจริงๆเลย น่ารักมากๆนะครับผมก็วันนี้ตั้งแต่เดินทางมาถึงก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆนะครับผมจากชาวอุดรธานีทุกคนก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้มาให้กำลังใจผมแล้วก็หนูนานะครับแล้วก็วันนี้ ผมกับหนูนาเตรียมเพลงมาฝากเยอะมากๆเพลงต่อไปนะครับ อยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยยังอยู่กันหรือเปล่าตอนนี้ยังไหวอยู่ไหม ดึกดื่นค่ำมืดขนาดนี้เนี่ยอยากเช็คเสียงหน่อยเอาไหนใครยังไหวอยู่ขอเสียงหน่อยแล้ว มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ต้องอยู่ด้วยกันจนจบอยู่ด้วยกันจนจบนะครับ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเช็คเสียงไปแล้ว ต่อไป มาเช็ค การเต้นของจังหวะหัวใจกันหน่อยดีกว่า เย้ ฮะ เอามาโยกตามกันหน่อยมา อยู่ฉันก็ติดตั้งตัวประตูมันน่ารักอยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงจะแสงให้ทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเธอ ยกทีย้ายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอมาแกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยแต่แรงแค่ไหนวันแรงในใจฉันตั้งแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันตั้งเช็คจังหวะ แล้วเธอละเป็นจังหวะ เธอไม่ต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะแต่ก็จับได้ไหมล่ะก็ไอ้ขอจับจังหวะ What you know I want คิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาให้รับทราบได้ป่ะ ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาหลุดลายลงลอยไม่ชัวร์มาแกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ก็ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนบรรเลงในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นที่จังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง บรรเลงในใจตบมือตาม ฉันว่า น่ารักที่สุดก็ใจมัน แล้วเธอล่ะ น่ารักที่สุดเลยขอเสียงอีกทีได้ไหมครับผม บรรเลงในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นที่จังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง ขอบคุณมากๆขอเสียงกับแดนเซอร์ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ